สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมเดินทางเข้ามากรุงเทพ เพื่อที่จะมากราบไหว้หลวงพ่อพระเสริม หนึ่งในพระสามพี่น้องที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช แห่งอาณาจักรล้านช้าง ซึ่งถูกอัญเชิญมาไว้ที่กรุงเทพในสมัยรัชกาลที่ 4 โดยขึ้นเกวียนมาจากจังหวัดหนองคาย ซึ่งปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่วัดประทุมวนาราม ราชวรวิหาร
ตอนนี้ก็นั่งรถไฟฟ้ามาลงที่ชิดลมนะครับ เพื่อที่จะเดินไปวัดปทุมวนาราม ถึงแล้วครับวัดปทุมวนาราม แต่ว่าไม่สามารถที่จะเข้าไปกราบได้เพราะว่าเลยเวลา ปิดวัดแล้ว เราเดินทางมาถึงวัดปทุมวนารามนะครับ แต่ว่าวัดปิด5 โมงเย็นนะครับ เรามาถึง6 โมงครึ่งก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าไปกราบหลวงพ่อพระเสริมได้ เดินทางกลับนะครับไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็มาถึงวัดประทุมวนารามวันหน้ามาใหม่